สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์โน้ตวรฤทธิ์กับรายการคู่หูดูแลรถคูโบต้านะครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คท่อขนถ่ายนะครับของรถเกี่ยวนวดข้าวในกรณีที่ท่อขนถ่ายหมุนไม่ได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้หรือในกรณีที่หมุนไปแล้วไม่สามารถกลับคืนมาตำแหน่งเก็บได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าระบบการทำงานของท่อส่งข้าวรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับในการยกวางจะใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับแต่ในการหมุนซ้ายหมุนขวาจะใช้ระบบไฟฟ้า ดังนั้นนะครับเมื่อเกิดปัญหาในการหมุนซ้ายหมุนขวาเรามาดูวิธีการตรวจเช็คง่ายๆว่ามีวิธีการตรวจเช็คยังไงบ้างเชิญเลยครับ เบื้องต้นนะครับการตรวจเช็ครถเกี่ยวนวดข้าวในกรณีที่ท่อขนถ่ายไม่หมุนนะครับเราต้องตรวจสอบด้วยสายตาก่อนว่า ชุดสายไฟนะครับที่ชุดมอเตอร์ขนถ่ายมีจุดไหนที่ขาดบ้าง นะครับแต่ถ้าไม่ขาดนะครับจุดต่อมาที่ต้องต้องทำการตรวจเช็คนั่นก็คือชุดฟิวส์ นะครับชุดฟิวส์ของมอเตอร์ขนถ่ายนะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าของคนขับ นะครับเราถอด ชุดฝาครอบออกมานะครับโดยสังเกตได้ง่ายที่ชุดฝาครอบก็จะมีตัวหนังสือบอกว่าเป็นฟิวส์ของชุดมอเตอร์ขนถ่ายนะครับ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วชุดฟิวส์มอเตอร์ขนถ่ายไม่มีการขาดนะครับ จุดต่อมานะครับให้ทำการตรวจสอบการทำงานของชุดมอเตอร์ขนถ่าย โดยวิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับตามผมมาเลยครับ การตรวจสอบชุดมอเตอร์ขนถ่ายนะครับต้องมีผู้ช่วยอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับโดยก่อนอื่นต้องถอดชุดมอเตอร์ขนถ่ายออกมานะครับหลังจากนั้นให้ผู้ช่วยกดสวิตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับให้ชุดมอเตอร์ทำงาน นะครับแต่ถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าชุดมอเตอร์มีการหมุน นะครับให้สันนิษฐานว่ามอเตอร์ไม่มีการเสีย นะครับแต่ก็ต้องทำการรีเซ็ตมอเตอร์เดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ถ้าตรวจสอบแล้วชุดมอเตอร์ไม่มีการหมุนนะครับให้สันนิษฐานว่าชุดมอเตอร์เกิดการเสียหายหรือ มีอาจจะชำรุดด้านในหรือเกิดการขาดของชุดสายไฟนะครับอันนี้ให้ทำการเปลี่ยนใหม่หรือติดต่อช่างผู้ชำนาญการให้มาทำการเปลี่ยนให้นะครับ กรณีที่ผมบอกนะครับว่ากรณีที่เราเช็คแล้วว่าชุดมอเตอร์ยังสามารถหมุนได้นะครับขั้นตอนต่อมาเราจะทำการรีเซ็ตชุดมอเตอร์นะครับหลังจากที่เราถอดชุดมอเตอร์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเสียบสวิตช์กุญแจเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยนะครับให้เราขึ้นไปอยู่ที่ตัวรถนั่งที่เบาะคนขับ นะครับแต่อย่าลืมว่าต้องมีผู้ช่วยหนึ่งคนเพื่อที่จะดูการทำงานของการหมุนของชุดมอเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นนั่งบนเลยนะครับ ครับ พอเราขึ้นมานั่งอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรากดสวิตช์นะครับของการหมุนของชุดมอเตอร์ขนถ่ายนะครับไปด้านขวากดค้างไว้นะครับตามมือผมเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้กดยกพร้อมกันค้างไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on นะครับพอเปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on ไฟที่แผงหน้าปัดจะสว่างแล้วก็ดับลงในช่วงที่ไฟแผงหน้าปัดสว่างแล้วดับลงนะครับ ให้เราปล่อยมือ แล้วกดตำแหน่งวางลงหนึ่งครั้ง เพียงแค่นี้นะครับชุดมอเตอร์ก็จะมีการหมุนแล้วก็มีการรีเซ็ตตัวเอง นะครับหลังจากนั้นนะครับผู้ช่วยสังเกตแล้วว่าชุดมอเตอร์หยุดหมุนแล้วให้ทำการดับสวิตช์กุญแจ แล้วทำการประกอบชุดมอเตอร์เข้าไปเหมือนเดิม ครับเห็นไหมว่าในการปฏิบัติงานการแก้ไขหรือการรีเซ็ตชุดมอเตอร์นะครับเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่ทุกคนสามารถทำเองได้ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ สำหรับท่านที่ได้รับชมนะครับและสุดท้ายนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำถามก็สามารถ ถามคำถามได้จากทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย นะครับและสุดท้ายนี้ผมอาจารย์โน้ตวรลิศก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ